สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมา เรียกว่า จะแนะนำดีกว่า แนะนำทุกคนนะครับว่า ภายในสัปดาห์ที่ 2 และ 3 ของ RAGNAROK Mighty Winter นั้นนะครับ ตัวไหนเหมาะบ้างที่จะนำมาเล่นโหมด Ranking นะครับ ไหนเข้าใจไหม ตัวนี้อาจจะเหมาะกับ VSA ตัวนี้อาจจะเหมาะกับ Head to Head อีกตัวอาจจะเหมาะกับ Manager อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมได้นะครับ ตัวแรกครับ Meunier ตัวเนี้ย Meunier โทมัส Meunier ครับ ตัวนี้จะช้าหน่อย นะครับ ออกแนวเป็น กองหลังแบ็คอันนี้ผมมองว่า เล่นได้หมดนะครับ เล่นได้หมด เพราะว่าการเปิดก็โอเคนะ ไม่ถึงกับแย่ นะครับ ผมมองว่าได้หมด Zardes ผมมองว่าสองเท้า ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องพลังงานเนี่ย ผมว่าเอา Zardes ไปเล่น เป็นVSA นะครับ เพราะว่า ถ้าเล่น Head to Head เนี่ยอาจจะพลังหมดไว นะครับ ตัวต่อมาครับ Coates Coates เป็นกองหลัง ตัวนี้ส่วนมากกองหลังก็เล่นได้หมดนะ Coates ก็แต่ Coates แค่วิ่งช้านะครับ ช้า เรียกว่าช้าเลยอะ แล้วก็ ตัวต่อมาครับ Henderson นะครับ อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็ มีค่าพลัง ที่ต้องบอกว่า เรียกว่ากลางๆ ออกไปทางตั้งรับซะเยอะนะครับ ในส่วนของเฮนโดตัวนี้ ผมมองว่า ถ้าจะเอามาเล่นเนี่ย head to head ได้ นะครับ head to head ได้เลย ได้หมดเลย แต่ว่าอาจจะ ช้าไปหน่อย แล้วก็ ไม่มีมัน ยิงไม่ค่อยดีอะ ถ้าถามผมก็เอาไปเป็นตั้ง แนวแบบ กองกลางที่มันเอาไว้รับก็ยังดีนะครับ ตัวต่อมาครับโอลิเวเล่ ชิลู นะครับ ชิลู เท้า 5-3 เนี่ยคือ ผมมองว่ามัน ด้วยความที่ช้านะ ช้าแล้วก็ แต่ว่ามันยิงก็ดี นะครับ ยิงดีสภาพร่างกายดี ผมมองว่าเอาไปเป็น ตัวหม่งอะ ที่เขาบอกว่า แพ็คเปิดหม่งเอ้ยเป็นแพทเปิดหม่งเนี่ยนะ ผมว่า เหมาะแบบคิดอะไรไม่ออกอะ ชิลูนะครับ ได้เลยเอาเป็นตัวบังบอลก็ยังได้เลย นะครับ ตัวต่อมาครับ Nacho Fernandez ตัวนี้ กองหลังก็เล่นได้แทบ ทุกโหมดนะครับของในโหมด ranking นะ แต่ว่าถ้าจะเอาแข็งเนี่ยไปเอาตัวอื่นดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้า VSA เนี่ย เราก็ต้องกองหลังเราก็ต้องไป โดนคู่แข่ง ง่าย นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ไปหาตัวอื่นดีกว่า นะครับ ตัวต่อมาครับซาดิโอมาเน่ มาเน่ด้วยความที่ลูกยิงฝีเท้าเลี้ยงบอลดี แต่ว่าภาพพลังงานน้อย ผมมองว่าเหมาะสมมากครับกับ VSA นะครับ แล้วก็ Manager นะครับ ตัวต่อมา Sergio Busquets นะครับ ห้องเครื่องครับอดีต ห้องเครื่องบาร์ซ่า นะครับ ตัวบุสเกตเนี่ยก็เป็นกองตัวรับ แล้วก็ มีการส่งบอลที่ดี นะครับ เป็นออกแนวแบบว่าตัว holding อ่ะนะครับ ตัว holding ฟุตบอลโดนแบบ แปรสั้นๆนะครับ ส่งบอลแต่ ใน stat เนี่ย ส่งบอลทั้งใกล้ทั้งไกลดีหมดเลยนะครับ ส่งบอลสั้นบอลยาวดี ตั้งรับเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับดีมากครับสำหรับบุสเกตตัว holding ผมว่าเหมาะสมเล่นได้ นะครับ ตัวต่อมาครับกาบาคาว กาบาคาวก็เป็นมาทีไรก็ เป็นตัวที่underrate นะฮะ เรียกว่า มีทั้งฝีเท้านะครับ อาจจะอยู่ ในเกือบเร็วนะครับ มีเลี้ยงบอลคือทั้งรุกทั้งรับเนี่ยสำหรับกาบาคาวเนี่ยคือดี แบบเกือบจะดีเกือบสุดทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เหมาะสม ครับผม ตัวต่อมาครับ วอลเลอร์ รูดี้วอลเลอร์นะครับ กองหน้า ผมคิดว่า ถ้าใครเอาไปเล่นเนี่ย เหมาะทั้ง3โหมดนะครับ เพราะว่า วอลเลอร์เนี่ยคือ5ดาว พลังงาน5ดาวครับ skill 4ดาวคือเป็น skill ที่ให้มาดีดีมากโฟลเลอร์ อันนี้เหมาะเลยครับ ยิงโค้งส่งพลังโหม่งโอ้โห เหมาะสม ต่อมาครับกริสมัน กริสมันก็เป็นอาจจะความว่องไวอาจจะมาไม่มากนะครับ เพราะว่ามาแค่ 127 แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ผมว่าถ้าอัพเป็นพวก Shadow Striker เนี่ย การยิงเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงครับกริสมันน่าจะเข้าฟอร์ม แล้วก็เหมาะกับมากกับแบบโหมด Manager นะ อันนี้คือตัวส่วนตัวนะครับ เล่นเป็นกองหน้าได้ด้วยนะครับ sub position ตัวต่อมาครับ Mascherano กองกลางตัวรับนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ ค่าพลังมาเนี่ยดีมากครับ ตั้งรับ แล้วก็คือเกมรับนี่ไว้ใจตัวนี้ได้เลยครับสำหรับมัสเค ก็ไม่ต้องพูดมากครับ ถือว่าดีครับ มีแค่เตี้ยเท่านั้นแหละครับ ลูกกลางอากาศอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ตัวต่อมาครับเลฟยาชินจากรัสเซีย ตัวนี้เป็นบัลลังดอร์นะครับมาพร้อมกับ skill เน้นต่อยบอล ก็จากที่ผมลองเล่น ไม่เคยได้ต่อยครับ เข้าตลอด ก็แล้วแต่เพื่อนๆ คิดไว้นะครับ ว่าตัดสินใจเอานะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมใช้ฟันเดอร์ซาเนี่ยก็ ผมยังคิดว่าฟันเดอร์ซาเนี่ยจะเหนียวเลยนะ แล้วผมไปเล่นยาชินที่ค่ายเฟ้นหานี่ก็ไม่ค่อยได้ต่อยนะโดนยิงอย่างเดียวเลยครับ ก็เรื่องผู้สาตัวนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ามันได้อยู่แล้วครับทั้ง3โหมด ตัวต่อมาครับการินชา การินชาก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ดีทุกอย่างอยู่แล้วครับ คือขาดแค่อย่างเดียวครับ คือ RW แล้วก็เท้าขวา 5 5 4 แค่นั้นเอง ถ้าเท้าซ้ายนี่ก็มันจะโกงเกินไปนะครับ ผมว่าถือว่าให้มาก็โกงแล้วนะครับ การินชา ตัวต่อมาครับ โรลองบรอง กองหลังตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะมาทีไรก็โหดนะครับ เป็นเมตาทุกตัว ก็เล่นได้ทั้ง3โหมดเลยครับ ตัวสุดท้ายเป็นโคพาเมอร์ โคพาเมอร์คันนี้ผมลองไปเล่นแล้ว ที่ค่ายเป็นหาขนาดอัพไม่ได้ตรงจุดหรืออะไรที่ในโหมดนั้นเขาอัพนะ แต่ว่าดีมากเล่นดีมาก อันนี้ยอมรับเลยครับสำหรับโคพาเมอร์ ก็โดยภาพรวมก็ตามนี้เลยครับ สำหรับสัปดาห์ที่2โอเคครับ ใครดูไม่ทันก็แคปไว้นะ มาถึงสัปดาห์ที่3ครับ เริ่มด้วย ซิโซโก้ นะครับ ซิโซโก้เนี่ยเป็น กองหลังกองกลางตัวรับนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็น คนที่แข็งแกร่ง นะครับ การตั้งรับเนี่ยอาจจะ ผมว่ามันแข็งแกร่งอ่ะ เน้นแข็งอ่ะ เป็น สายกองกลางตัวรับที่เน้นแข็ง แต่ว่าการตั้งรับ จริงๆก็สูงเกือบ สูงในระดับหนึ่งนะครับ ก็ใครขาดแล้วก็ สามารถแลกได้เพราะแค่200นะครับ วิ่งช้าหน่อยแล้วก็โอเค นะครับ ผมมองว่าเล่นได้ นะครับต่อมาครับเจามูตินโญ่ เป็น กองกลางที่ตำแหน่ง CM นะครับที่ วิ่งช้านะครับแต่ส่งบอลแม่น เขาเรียกว่า อาจจะวิ่งไม่เหมาะกับวิ่งไล่นะครับ วิ่งไล่บอลหรืออะไรเงี้ย เน้นถ้าอัพ เจ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไร กองกลางตัวทำเกมนะผมว่าเหมาะสมกว่าครับส่วนตัวผมให้เป็น VSA นะ ไม่ให้ Head to Head ผมว่า ไม่ไหวอะนะครับ ตัวต่อมาครับ วิลเฟรดซาฮา วิลเฟรดซาฮานั้น คือเป็นปีกที่ ย่อมย่อม ผมมองว่าถ้าใครไม่ได้มีตัวท็อปนะ แบบระดับสูงอะ ตัวเทพๆอะ ผมว่ามาเอา ซาฮาเนี่ย ปีกซ้ายเนี่ยได้ นะครับ เล่นได้ ผมย้ำนะว่าเล่นได้3โหมด นะครับผม แล้วก็ตัวต่อมาครับ โรเกสซานตาครูสนะครับผมก็คิดว่าเขา แขวนสตั๊ดไปแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ฝีเท้า ช้าอยู่แล้ว มีดีแค่ การยิงซึ่งยิงก็ ไม่ได้สุด มากมายสักเท่าไหร่นะครับ คือก็เกือบดีนะครับ ตาม OVR นะเขาก็ให้ OVR มาเท่านี้นะครับ มีดีคือการหม่งบอลนะครับ ตัวสูงใหญ่นะครับ ผมคิดว่าถ้าไอจอห์นคูดเนี่ย น่าจะไปอัพพวกแบบว่า เป็นการยิงไปเลยครับ เป็นตัวทำประตูไปเลยครับ อันนี้น่าจะเหมาะสมกว่าครับ เล่นได้หมดนะครับ ตัวต่อมาครับ ปีแอร์อเมริกโอบาเมยังนะครับ ตัวนี้โอ้โหไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็วิ่งเร็วเสมอนะครับ ตอนนี้โอบาเมยังก็ที่ให้มาตาม stat ตอนนี้ก็ถือในถ้าเทียบกับอายุของเขาก็ถือว่าไวอยู่นะพอให้มาก็เกือบจะดีเลยทีเดียวนะฮะก็ยิงเกือบดี คือถ้าใครไม่มีกองหน้าที่ดีๆเนี่ย ก็เอามาแลกได้300แต่ผมมองว่าถ้า300เนี่ย ก็ไปกองหน้าตัวอื่นดีกว่านะครับ อันนี้เอาไปแลกอย่างเดียวก็พอนะครับ ตัวต่อมาครับคีรันทริปเปียนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าคีรันทริปเปียเนี่ยได้ทั้ง3โหมดเลยนะครับทริปเปียเนี่ยจะมาออกแนวเป็นแบ็คขวาที่ครบเครื่องเล่นได้ลุกรับดีนะครับ ประมาณนั้นแต่ว่าอาจจะไม่สุดนะครับ ฝีเท้าที่ให้มาก็อาจจะถ้าเป็นแบ็คเนี่ยควรจะเร็วกว่านี้นะครับ ก็เล่นได้ทั้ง3โหมดนะครับผม แต่อาจจะช้าหน่อยนะ head to head ตัวต่อมาครับเป็นเบียสลี่นะครับ เป็น LM นะ ตัวนี้ปีกเบียสลี่เนี่ยพลังงานให้มา5ดาวเนี่ยถือว่าวิ่งโอเคเลย เพียงแต่ว่าเขาอยู่ปีกซ้ายไงเป็น LM แล้วก็ถนัดซ้าย อันนี้ต้องเน้นเปิดมากกว่า ซึ่งผมมองว่าดีมาก เอาไปเป็นใครที่เล่นตำแหน่ง LM เนี่ย แล้วเน้นเปิดเป็น Wing Back เนี่ย ให้เป็นเบสลี่ แต่ว่าจะเป็นออกแนวเกมบุกนะ แล้วตั้งรับเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเขาเลยนะเบสลี่ตัดออกไปเลยครับ เรื่องเกมรับ มีดีอาจจะวิ่งไล่วิ่งไม่หมดอะไรเงี้ยได้นะครับเบสลี่ตัวต่อมาครับเป็นมาโกรอยส์นะครับ CAM สำหรับมาโก รอยส์ก็ มาให้มาเรื่องการยิงไม่สุด แต่ถือว่าดีมากแล้ว ให้มาถือขั้นดี กับการเลี้ยงบอลที่ให้มาดี ดีมากๆครับ ซึ่งผมมองว่าได้หมดเลยครับสำหรับมาโก รอยส์ skill ให้มาก็ ยิงปั่นโค้ง playmaker ไซก้อยอันนี้เหมาะกับ เอาไปยิงโดยเฉพาะเลยครับมาโก รอยส์ ตัวต่อมาครับ เอสเตบัน กัมเบียโซ กองกลางตัวรับนะครับ ตัวนี้CDM คือ ถ้าเทียบกับ Mascherano Mascherano จะได้ความสูงมากกว่าประมาณ ไม่ ผมมองว่าไม่เยอะนะ ผม ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวขอเช็คก่อน มัชเชกับ เอสสิบ กัมเบียโซจะสูงกว่าประมาณ 3 เซน มัชเคได้ 144 ก็มามัชเคได้ 174 นะครับ คือตัวนี้กับมัชเคผมมองว่ามันไม่ค่อยต่างอะนะครับ ก็ สไตล์ คือค่าพลังมันไม่ค่อยต่างกันมากเลยครับ แต่ถ้าจะเอา skill เนี่ยผมมองว่าไปเอา Mascherano ดีกว่า นะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้ทั้ง3โหมดเหมือนกัน นะครับ ก็อยู่ในค่อนข้างดีเลย นะครับ ตัวต่อมาครับ ลิซาลีซู แบ็กซ้ายนะครับ LB เป็น แบ็กซ้ายที่ ผมมองว่าตอนนี้น่าจะไวนะ คือถ้าใครจะเอาเนี่ย เหมาะสมอยู่ครับ เพราะแบ็กซ้าย การเลี้ยงบอลนี่ให้มาก็การตั้งรับ คือให้มาดี คืออยู่ในเกณฑ์ที่ เกือบดีครับ แทบทุกตำแหน่งยกเว้นสภาพร่างกายอาจจะ ไม่ได้แข็งมากนะครับ แต่ว่าการสกัดบอลอะไรของเขาก็ดี ดีเลยครับ การเปิดบอลเอาขึ้นไปเปิดอะไรเงี้ยได้เลยดิซาซู นะครับ ตัวต่อมา ยันโอบลักผู้รักษาประตู อันนี้ก็เล่นได้3โหมดอยู่แล้วครับ คือ แล้วแต่ดุลพินิจเลยครับของท่านผู้ชมนะ ผู้รักษาประตูยันโอบลัก ตัวต่อมาครับบาสเตียนชวายไซเกอร์ ผมมองว่าเหมาะของ3โหมด เพราะผมลองเอาไปเล่นแล้ว คือเป็นอะไรที่ ดีมากครับ บาสเตียนนี่ ถือว่า เหมาะมากครับ ถ้าใครจะเอาไป เพราะว่า ส่งบอลดี คือยิงก็ยังดีนะสำหรับกองกลาง เลี้ยงก็ดี ตั้งรับก็ ดีประมาณหนึ่ง คือ บาสเตียนนี่คือ ให้มาแบบดีเลยอะบาสเตียนชวายไซเกอร์ ผมมองว่าใครจะแลกก็คุ้มอยู่ครับ ตัวต่อมาครับพาเวลเนตเวดเป็น LM นะครับ มาล่าสุดใน Pitch Speed 107 รอบนี้มา 111 นะฮะ ก็หายไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งกิจกรรมไหม100มาละ ผมมองว่าเม็ดเวดยังไงก็ดีครับ ค่าพลังทั้งสองเท้าเหมาะกับทุกโหมด อันนี้ไม่ขอพูดเลยมาก เพราะว่าตัวส่วนใหญ่พวกที่ให้มาเต็มมุยอาเต็มไม่เล่นได้หมดอยู่แล้วครับ เดนิสเบิร์กแคมป์โอ้โห ให้มาเนี่ยเลี้ยงบอลการยิงส่งบอลคืออะไรที่เกี่ยวกับด้านเกมรุกนี่ให้มาดีมากๆครับสำหรับเดนิสเบิร์กแคมป์มีแค่การตั้งรับนะครับ กับสภาพร่างกายที่ให้มาน้อยนะครับ เพราะว่าเป็น CAM นะครับผม คือ skill ว่าปั่นโค้งยิงไซก้อยอะไรเหมาะกับการยิงเนี่ยให้มาอย่างหมดจดนะครับ เหมาะสมเหมาะสามหมด ตัวต่อมาครับดาวิดจิโนล่านะครับ จากฝรั่งเศสตัวนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะครับจิโนล่าตัวนี้ก็เล่นได้สองเท้า ดีหมดนะครับ ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ดีหมดนะครับ ข้ามเลยนะครับ มาตัวสุดท้ายครับตูเล่เป็น CDM นะครับ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยให้มา skill ให้มาเกือบเต็มนะครับ ทั้งยิง playmaker ยิงไกลไซก้อย โอ้โห คือให้มาจัดเต็มเลยนะครับ ส่วนค่าพลังนั้นก็เหมาะสมคือเรียกว่ามีแค่ความเร็วเท่านั้นที่อาจจะต้องไม่แย่แต่เขาไม่แย่เนี่ยความเร็วปลายยาย่าจะอยู่ที่ 109 ซึ่งอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเยอะกว่านี้ก็โกงไปแล้วครับ ซึ่งการยิงก็ให้มันยิงไกลด้วยนะครับ ส่งบอลดี ตั้งรับเยี่ยม สภาพร่างกายมีความแข็งแรงโอ้การ control บอลดี อันนี้ผมตอบเลยว่าคุ้มมากครับยาตัวเล่โอเคครับก็อย่างสรุปกันไปนะครับ สัปดาห์ที่ 3 ก็ตามนี้เลยนะ ยังไงผมมองว่าทุกตัวเนี่ย ทุกผู้เล่นเนี่ย สามารถทุกคนเนี่ยเอาไปเล่นได้หมดนะครับทั้ง3โหมดเพียงแต่ว่าผมแค่มาบอกว่า มันเหมาะกับอะไรนะครับ ตัวนี้ มันอาจจะ ไปเล่นในโหมดนี้แล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้คือความคิดเห็นของผมที่ว่า ถ้ามันไปเล่น โหมดนั้นโหมดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆคนอาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ เอาไปเล่นแล้วมันดี นะครับ ก็เป็นไปได้หมดนะครับผม ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะเหมาะกับแบบนี้แบบนี้นะครับ การดึงพลังของมันมาให้ดี นะครับ น่าจะเหมาะสม อาจจะเหมาะกับโหมดนี้เป็นหลักประมาณนี้นะครับ ก็ มาก่อนที่จะจากกันไปก็ว่าจะมาเปิด แพ็คก่อนนะครับ 3,000 มาเริ่ม จริงๆผมว่าจะไปเปิด Summer Series ก่อนนะ ไม่แสงครึ่งไป มาครับ เยอรมัน ใครครับเนี่ย โอ้โห พอล แวนเนอร์ นะครับ 106 หรือว่าจะได้ จาเมาโมเซียล่าแล้ว มันหลอกผม โอเคครับ ก็นี่เรามาเปิด กิจกรรม ไม่ใช่สิ ต่อเวลาพิเศษ ซึ่งผมเก็บครบแล้ว 1,000 นะครับ Summer Series มา นี่ครับ เก็บได้ 1,350 ก็จะดูครับ มันมีให้เลือก แต้มต่อเวลาพิเศษ 04 นักเตะ 102 ถึง 109 แล้วก็เพชรนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่า มันจะ ออกมาเป็นยังไงนะ หรือว่าเพชรจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ นะครับ ก็ลองดูครับ ลองกดดู ไป ปึ๊บ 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 โอ้โห มีให้เลือก ตามนี้นะครับ คุณผู้ชม ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจเอาได้ ส่วนตัวผมคิดว่า เพชรผมก็ไม่ได้ ยังไม่ได้จำเป็นนะ ไม่ได้ต้องไอ้นี่มากมาย นักเตะนี่ผมตัดทิ้งไปเลย ผมจะมองว่า ผมจะเอาต่อแบบพิเศษ แล้วก็เอาไปเปิด อีก เอาละครับ ก็ขอบคุณทุกคน ที่ติดตามชม นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ หรือคอมเมนต์ อะไรที่ ต้องปรับปรุง หรือว่ามีความเห็นว่าตัวนี้เหมาะยังไงยังไง อะไรเชิญ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ และเพื่อแลกเปลี่ยน ซึ่งกันและกันนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ